สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เก้านพเก้านะครับ
อัพภูมิพัฒน์ครับผมสนุกมาก
สนุกมากฮะก็ได้ลองใส่เสื้อผ้าแนวสไตล์ที่เราไม่เคยใส่มาก่อนเนาะ
มากสนุกมาก ใช่ก็คือก็ไม่คิดว่าจะใส่เหมือนกันนะ
ไม่คิดว่าจะได้ใส่
ไม่คิดว่าจะได้ใส่เลยอ่ะ
หนาวหนาวหนาวไม่แอร์หนาวหนาวมาก
ก็เป็นตัวแทนจากโปรเจกต์ Million Boy Concert นะครับ ก็ต้องเป็นให้เขาละครับ ก็อยู่ด้วยกันตอนนี้ เดี๋ยวคุณก็ต้องเป็นมาเป็นให้ผมด้วยอะไรเงี้ยสลับกันสลับกัน
อ๋อสลับกันแล้วกันสลับกันเป็นสลับกันเป็นละครับ
ครับ
ปล่อยตามบุญตามกรรม
อ้าว
เราเล่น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 
ดูผมดูแลคุณนี่แบบอย่างดีเลยนะ
เราเล่น เราเล่นเราเล่นโอ้ย
แบบ ผมดูแลแบบ
บอกตรงว่ามีเซอร์ไพรส์มากมายแน่นอน
ครับมีเซอร์ไพรส์
คือพลาดไม่ได้จริงๆ
ไม่ว่าจะเป็นยังไงพวกเราเนี่ยจะตั้งใจซ้อมกันอย่างเต็มที่ครับแน่นอนครับ
ซึ่งทุกวันนี้ก็ตั้งใจกันมากๆอย่างที่เห็นหวังว่าจะได้เจอทุกคนนะครับใน
ครับ
คอนเสิร์ตเนาะ
ครับแล้วมาเจอพวกเราทั้ง8คนด้วยนะครับ